สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี Fc ดีเจสาวน้ำยืนนะครับอีสานออนซอน มาจอบมาบอลอยู่หน้าห้าน เวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้นะครับทำการแสดงที่ บ้านกอกนะครับบ้านกอกตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับเดือนเมษายนปีนี้นะครับ แม่นสิบงานหุ่นบ่ เฉพาะศรีสะเกษนะครับทั้งกันทรารมย์ทั้ง ทั้งบันเสียวเบญจรักษ์นะครับหรือจะเป็นทั้งอุทุมพรทั้งอำเภอเมืองโอ้ เกือบทุกอำเภอเลยนะครับ เดือนเมษายนปีนี้นะครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงของแท้อีหลีนะครับ Fc น้องอุ๋งอิ๋ง นะครับอุ๋งอิ๋งเป็นคนศรีสะเกษนะครับก็ถือว่าเป็น ลูกหลานนะครับเป็นลูกเป็นหลานนะครับช่วยกันเบิ่งแย่งไปเนาะนะครับมื้อนี้นะครับ เวทีเครื่องเสียงติดตั้งเรียบร้อยนะครับระบบไฟอีกจะเข้ากับสิทำการ เช็คเสียงเช็ค sound นะครับ มาหอดค่ำเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าใกล้บ้านนะครับเดินทางไปหลายจังหวัดเลยนะครับเป็นซี่เมื่อยๆหอดบ้านกะ หัวถึงหมอนรับเป็นตายนะครับตื่นมาช่วงสี่โมงแรงออกมาหอดพี่ หกโมงนะครับหกโมงเป็นซี่ค่ำๆนะครับก็ขอบคุณหลายๆเลยนะครับหลายท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอ่า YouTube ดีเจสาวน้ำยืนด้วยนะครับสีผ้ามาเบิ่งป้ายหน้าเวทีมือนี้นะครับเดี๋ยวแล้วก็สีผ้าไปเบิ่ง Fc ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมือนี้มีรุ่นใดแน่นะครับสาดเต็มอายะนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับเห็นไอการใช้เอาลงนะครับมือนี้ผมมาค่ำก็เลยสีน้ำเพิ่นมาเบิงสันตัวละเนาะแนวมาสวย แนวมาค่ำเนาะ <laughs> มาเบิงมาเบิงนี่ของผู้ใดนี่โอ้ ที่จานเอ ใครแย่งที่ หยังนี่ ไล่ <laughs> เบิดขึ้น <laughs> โอ้ย เก่งแต่คำว่าดอกคนแนวนี่ <laughs> ที่จานเอจานเออยู่ใสหนอ <laughs> ใครแย่งที่ไล่ โอ้เบิดคืนเอาสีน้ำเงินเขียนอีกต่างหากนะคนแนวนี้เก่งแต่ปากนะครับผมว่าเนาะอืมเอาอีหลีนี่ จักสีพอซ้ำไดเนาะ <laughs> จานเอ จักอยู่ทางไหนดอกเอามาเบิ่งอีกนี่โอ้ มาเบิ่งป้ายมาเบิ่งป้ายของผู้ใดล่ะนี่ ที่ของของหยังเดี๋ยวเพื่อนเอานี่ทับไว้ นิดนึงนี่ เอ้ยที่ของปุ๋ยห้ามแย่งใครแย่งจะจับทำผัววาซาน อัน ห่วยลองเบิ่งสักเป็นอย่างละเฮ้ามือนี่ <laughs> มีศาสตร์บ่สิลองทับที่มันไว้นี่นะเพิ่นสิจับเฮ็ดอีหลีอย่าบอกผัว <laughs> สาวปุ๋ยทั้งใดเอออืมสาวปุ๋ยทั้งใดนี่โอ้นี่ก็คือสิเก่งแต่ปากคือกันละอืมเอาอีหลีก็จักสิซ้ำใดคือกันละสาวปุ๋ยนี่ก็ได้ที่ของปุ๋ยห้ามแย่งใครแย่งจะจับทำผัวห่วย ล่องบ่ละอายเฮ้อเฮา ล่องบ่ละเฮ้อ พอล่องอยู่เนาะแต่ก็บ่ท่านเห็นหน้าก็บ่บ่ท่านเสียงมันใดเนาะก็ได้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ไสครับนี่
มาจากน้ำเกลี้ยงครับ
น้ำเกลี้ยง
ครับผม
น้ำเกลี้ยงออกทางกันทะล่มนี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
หกสิบโลบ่ โอ้ประมาณห้าสิบหกสิบโลอยู่เนาะ
ประมาณห้าสิบโล
ห้าสิบโลเนาะโอ้ อ้ายชื่อหยังครับนี่
อำนาจครับ
ชื่ออำนาจเนาะ มาเบิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นครับ
อ่านำมาห้าสิบหกสิบโลจังซี่นี่ผมถามแน่มักจังใด
โอ้ผม พอดี น้องๆมันพาส่วนมากอะไรพาน้ำเพิ่นครับ
โอ้มาน้ำลูกน้องใส่ลูกน้องผู้ใดพามานี่คือกล้าคือกล้าส้นหัวหน้ามาแท้เดี๋ยวนี้นะ
ผู้บ่าวนี่ครับ
เออผู้บ่าว
ผู้บ่าวผู้บ่าวเสือขาวนี่ครับ
โอ้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มาแต่
น้ำแก้งครับ
พูดละน้ำเกลี้ยงเกือบหอดพายุเนาะ
ครับ
ชื่อหยังครับนี่
ชื่อต้นครับ
ชื่อต้นเป็นจังใดคือได้ผ้าหัวหน้ามาเบิ่งหัวหมอลำไก่แท้มักหยัง
ครับ เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ครับไม่เคยมาเบิ่งครับ
โอ้เบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งแต่ในโซเชียล
ครับเบิ่งใน YouTube ครับ
เบิ่งหยังแน่
อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งครับ
อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
ศรีสะเกษกันเอง
ครับบ้านใกล้กันครับเดี๋ยวท่านคือเดิม
มันใกล้กันอีกเนาะ
ครับ
แล้วก็เดือนนี้เมษายนปีเดือนนี้นี่ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงของแท้เลย
ครับ
อะยะเกือบสิบงานเลยประมาณสิบงานพุ่นละ
ทีมงานเลยครับแล้วก็มีอยู่ใกล้ๆบ้านก็บ้านคนข้ออีก
แม่น โอ้
มือหนึ่งครับ
เดี๋ยวก็จังไปอีกเนาะ
ครับไปอีกครับ
เอาขอบคุณหลายๆอ้ายโอ้มักหลายมักสาวน้อยเบิ่งแต่ใน
ครับ
YouTube
ครับ
มักอุ๋งอิ๋งมักเบิดวงนั่นล่ะเนาะ
วัดว่องนะครับ
มักเบิดวงโอ้หนุ่มหล่อสาวสวย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้กะ ห่วยเสียงหยัง เดี๋ยวแถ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 ว เอ่อบ้านหยังเหรอบ้านอาจารย์เดฟตะกี้นะ บ้าน เดี๋ยวนะ เนี่ยลืมชื่อเรา อาจารย์เดฟเจ้าของวงเล่าเสียแล้วล่ะไอ้ก็ได้ เดี๋ยวเขาสิเทศเสียงแล้ว มันพ้นคา
อ๋อพ้นคา
ใกล้กันให้ใกล้กว่านี้ตัวเนาะ
ใกล้ๆครับใกล้ครับใกล้กว่านี้ครับ
เออไปอีกเรื่องนั้นได้อีกบทจังมือนี่แหละเนาะ
ไปครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆ
ครับบ้านข้อบ้าน
พ้นข้อพ้นข้อ
อ๋อ
ยี่สิบสี่อยู่พ้นพ้นข้อ
มันมัน
ยี่สิบสี่อยู่พ้นข้อครับ
พ้นข้อบ่
แมนครับ
พุ่นนะเบิ่งทีละ
ใกล้ๆบ้านน้องใกล้ๆบ้านน้องยิน้องไอ้อุ้งอิงนั่นล่ะ
ใกล้ๆครับประมาณ ประมาณสิบกิโล
อืม อ่ะเดี๋ยวสิพา มาเบิ่งป้ายอีกจักป้ายสองป้ายเนาะแล้วก็สิพาไป พูดคุยนะครับกับ Fc สาวน้อย Fc น้องอุ๋งอิ๋งที่มาจับจองที่นั่งมาแต่เว้นมาสันเถาะเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป้ายอีกจักป้ายสองป้ายกันละกันนะครับหลังจากที่ได้คุยกับอ้ายไส้แล้วมาเมื่อสักครู่นะครับเพิ่นมาจากน้ำเกลี้ยงนะครับเกือบหอดพายุนะครับห้ามย้ายศาสตร์ที่นั่งคนสวยอะเคล โอ้มีรูปพร้อมคือสิสวยอีหลีล่ะนะครับนี่เพิ่นบ่ได้จองไว้ผืนเดียวเด้ จองสองผืนเลยนะครับนี่จองสองผืนเลย ห้ามย้ายศาสตร์ที่นั่งคนสวยอะเคลอะอะเคลกับอะเคลเนาะอืม เพื่อนก็กำลังที่เปิดเสียง ที่เซ็กชาอ่า check sound นะครับ
พยางพยาง
ป้ายนี้พี่จองแล้วนะ
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
พยางพยางผืนหนึ่งนั่งได้ประมาณยี่สิบคนค่ะ
เดี๋ยวดูดูดูป้ายดูป้ายก่อนปุ๊บปั๊บอืม
สำนักมักเชิง
โพดโพ
เพิ่นใส่ลืมใส่ไม้โทมั้งจ้ะ
บักโม่บักคัก เสิงเนาะต้องเป็นเสิงเนาะเพิ่นเพิ่นตกไปข้ามนึง
อ่าค่ะเพิ่นเพิ่น ใช่ค่ะตกตกนี่ไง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 ค่ะ
เออตกตกอ๋อ อ๋อใช่
นี่ไม้โทเห็นไหมคะนี่นี่
อ๋ออ๋อ
พี่น้องพี่น้องสังเกตดีๆเด้จ้ะ
โอ้ ย ตาดีนะปุ๊บปั๊บนี่นะ
ต้องสังเกตดีๆจ้ะนี่
ที่แท้
แอดมินเห็นแต่ตอนออกมาแล้ว
ถ้าถ้าดูไกลๆ
สำนักมัก เสิงค่ะเสิงไม่โทรเห็นไหมคะเนี่ยไม่โทรไม่โทร
โอ้
อ่า
สงสัยสงสัยไอ้แนวทำ อ่าทำชื่อเพิ่นเพิ่นเบิดเนาะเพิ่นก็เลยมาเขียนใส่เอา
จ้ะ แม่นจ้ะเพิ่นเอามาใส่ซื้อมาแล้วเพิ่นก็เลยลืม
เอา น้องปุ๊บปั๊บนะครับ นี่โอ้ สำนักมักเซิงนะครับเซิงก็คือฟอนก็คือล่ำนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอ่อคือซีแมน เอ่อมันเบิดน่ะนะเพิ่นก็เลยเอานี่ เอาเมจิกมาเขียน ไม่โทอยู่เทิงๆนี่ นี่ เขียนไม่โทใส่นี่อ่า บ่ผิดได้ล่ะเนาะคันอ่านแนวนี้กะสำนักมักเซิง บ่แมน ต้องเซิงนี่เซิงเซิงนี่เซิงก็คือฟอนคือล่ำคือมวลนี่แหละเนาะ โอ้คักของเพื่อนตัวละเนาะนะครับนี่ บ้านกอก ละไทยกันทะร่มนะครับพี่น้องบ้านเฮากะ มาแต่เว้นเลยนะครับมามวนน้ำกัน เฮ้ย คักหลายคักหลาย นี่ <laughs> บ่าวตุ้ย <laughs> เรากำลังไล่ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง Fc สาวน้อย Fc อุ๋งอิง ลองเบิ่งเนาะ มีรุ่นใดแน่ เปิดสวัสดีครับ คุณแม่ลูกคุณพี่เนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่ก็ได้คุณพี่ก็ได้ค่ะ
คุณคุณแม่เนาะจ้าคุณพี่ก็ได้ ชื่อหยังครับ
ซื้อแม่ค่ำค่ะ
แม่ค่ำแม่ค่ำมาแต่ไสนี่
มาตะวันกอกหัวหน้าค่ะ
มันกอกหัวหน้าแถวเขื่อนหัวหน้าเนาะ
ค่ะ เพื่อนฝ่ายหัวหน้านะ
โอ้เขื่อนฝายหัวหน้าเป็นจังไดคือได้
ค่ะ
อ่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลแท้
โอ้ยก็มักเนาะ
มักหยังเว้าสู่ฟังเนี่ย
มักอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะค่ะ
มักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
เออ เบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเบิ่งบอสโจนี่ล่ะค่ะ
Fc น้องอุ๋งอิง
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปดปี
มันต้องรุ่นนี้ของแท้
ค่ะ เปิดเกินไปได้กับพ่อตาอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อตาอุ๋งอิ๋งกับบอสโจค่ะ
โอ้ <laughs> มักเบิ่ง
มากอีหลี
เบิ่งแต่คลิป
ค่ะ
เบิ่ง YouTube
จ้า
โอ้เอาผู้ใดเนาะ
เนี่ย
อ๋อเจ้าหน้าที่มาแล้ว
ไปบาทเฮ็ดจังไง
เจ้าหน้าที่มาแล้วนะเดี๋ยวเชิญด้านนอกไปซื้อบัตรก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้าอ้าวอ้าวโอเค
บ่ได้บ่หัวหน้าขาแม่บ่
เก็บเก็บ
ขาแม่บ่แข็งแม่คือสิย่างหอดเนาะว่า
ตกให้น่ะน่าว่า
แม่สิจกเงินให้โลด
เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพื่อนให้ออกไปซื้อบัตรก่อน
แม่จะเอาเงินให้โลดน่ะน่าสิแม่บ่ย่างออกไป
อ่า เออพอดี
เดี๋ยวมันมีโน่นนี่นั่นก็ดี
เจ้าหน้าที่โอ้เอาเอาเฮ็ด
ก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิไปงบกัน
เฮ็ด เฮ็ดตามเพื่อนนั่นละแม่ออกไปข้าวเดียวเนาะ มาแต่ใส่มาน้ำกันบ่นี่
มาน้ำกันนั่นแหละค่ะ
Fc สาวน้อย Fc อุ๋งอิง
พี่ก็เบิ่งอุ๋งอิงอยู่พี่
แน่ Fc อุ๋งอิงรุ่นนี้ป้าตีโต
ก็เบิ่งอุ๋งอิงอยู่พี่
เอาเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายแม่หยัง
แม่ไข่หมูแดงอยู่หุ่นแม่วันนี้ไข่หมูแดง
แม่หยัง
แม่ยายเพ่ง
แม่ใหญ่เพ่ง
จ้า
โอ้
มันกอกพุดาพุดา
มันกอกหัวหน้า
พุดากอกหัวหน้า
เอาเอาเอาเดี๋ยว
โอ้ยที่มัน
เจ้าหน้าที่เพิ่น
ที่มันให้แม่ย่างออกไปนั่นเก็บเอาเงินกับ
กำลังไปข้าวเดียวข้าวเดียว ไปจ่ายเงินจังมานอนดูเลยปัตตานี
เก็บเอาเงินโดดแม่จะเอาให้
<laughs>
ถือได้ก็ให้คนนั้นถือครับ ต้องต้องต้องมาปั๊มมือเก่าไหมครับไอ้เพิ่นถืออันนี้แล้ว
เอาข้าวเดียวข้าวเดียวไปพี่น้องเฮ้าข้าวเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
ครับพอยังมากิน
เฮ้ยเบิ่งทีล่ะเดี๋ยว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  เฮ้ย บักม่วง นี่ล่ะ นอกจาก ความเป็น Fc นี่คือความเป็นครอบครัวเลยนะครับแบบนี้นะครับ อืม พอดีเพิ่น ให้ พี่น้องที่เขามาก่อนออกไปซื้อตั๋วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ ซื้อทีมไทยคลิปนี้ไว้สำนีก่อนนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นมาแล้วนะครับออกไปซื้อตั๋วเข้ามาทำบุญเข้าวัดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมมื้อนี้สาวน้ำยืนก็เฮ็ดคลิปต่างหากนะครับครับผมก็อาจจะจัก คลิปสองคลิปเท่านั้นนะครับ อืมก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไป <laughs> เพิ่นกำลังสิออกไป ซื้อตั๋ว ไปเฮ็ดตามคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่น เพิ่น
มาโทรหาผมบ่
แม่อีหลีโอ้ยไล่ตาแม่ออกไอ้
อ๋อพอ สวัสดีครับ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 
ดีดอก
โอ้ยอ๋อพอโอ้ย
ไล่ตาแม่ออกไอ้
พ่อหน้าทุน
เออ
อ๋อพอจะผ่านแม่
เจ้าภาพใหญ่ได้นี่เจ้าภาพใหญ่ได้นี่
ไอ เอ้าค่ะที่มาแบบซ้ำนี่เห็นบ่ไปงานผมเนี่ยงานแบบพอเนี่ย
กลับมา
ประมาณเดียวกันนี่เนาะ
อันที่ถามทั้งนั้นอยู่คือกันเด้อยู่ใน
ครับ
หมายความว่าจะได้ก่อนครับ
นี่แม่นบ่
อันไหนครับว่าจังไหนแม่
ประมาณนี้เป็นบ่ประมาณงานแล้วเนี่ย
อัน
ก็ประมาณนี้แหละครับผมมองกับทุ่มหนึ่งประมาณนี้แหละเพราะว่าจำจำนายบัตรกับทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
โอ้โทษเด้อ
ฮะพอดีเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมา บอก พี่น้องนะครับที่เข้ามาก่อนมาจองศาสตร์มาปูศาสตร์ มานั่งอยู่หน้าเวทีออกไปซื้อตั๋วนะครับก็ พอดีทางวงก็เปิด ระบบเสียงเทสพอดีเนาะ จะได้ทีมไทยไว้ซ้ำนี่ละนะครับเดี๋ยวจะ พุ่นละ ช่วง เปิดวงสีไทยคลิปงามๆสวยๆให้เบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆเลยนะครับที่ติดตามรับฟังที่ติดตามรับชมเราเป็นกำลังใจให้ช่องดีเจสาวน้ำยืนนะครับ